คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบ
อะไรอีคะเนี่ย
แบบพูดได้ไหม
เอาพูดเลยค่ะ
เสียงไร้สาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเมียว
แอม
Channel นะคะ
ค่ะ วันนี้มาแหวกแนวเลยค่ะ มาทายตัวชื่อตัวละครอนิเมะ
โอ้
ที่มาแหวกแนวเพราะว่าช่วงนี้นี่โควิดรู้สึกว่าระบาดหนักค่ะ
หนักมากค่ะ
ใช่ก็เลยอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปเล่นตู้คีบค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าคะ
Work
Work from home
อ๋อ
Work from home นะคะก็ทำคลิปอยู่บ้านค่ะ
work from home ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้จะให้บ้าเป็นคนเปิดภาพตัวละครอนิเมะหนูทายแล้วแม่ก็เฉลย
แม่มีหน้าที่เฉลยเออ
ค่ะแต่แม่ห้ามหนูเห็นเฉลยนะ
ค่ะ
พร้อมยังแม่
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะหนูพร้อมแล้วป๊าเอาเลยโอ้ยตื่นเต้นอืม
มาดูเฉลย ป้าเตรียมไว้สิบรูป
อ่ะ
หนูจะเล่นสิบรูปเลยไหมหรือเล่นแค่ครึ่งเดียวก่อนห้ารูป
เอาแค่ห้ารูปก่อน
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดติดลมค่อยสิบอะไรงี้
อ่านั่นแหละค่ะ
อ่าได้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 ลองห้ารูปแรกก่อน
อ่า อ่าโอ้ยตื่นเต้น
มาดูเฉลย รูปที่หนึ่งนะคะ
อ่า
พร้อมนะคะ
โอ้ยตื่นเต้น
ยากนะ
ปึ๊บ
มีม้าข้างเดียวตาค่ะ
อ่า
ว้า
ซากุระอ๋อ
เฮ้ย
ซากุระอะไรคะ
จากซากุระการ์ดแคมเจอร์
ขนลุกเลยอะ
ใช่ไหมคะคุณนายคะ
ไม่ไม่ไม่
ถูกไหมคะ
มีตาข้างเดียวก็รู้แล้วเหรอคะ
อ่ะแม่ลองดูเฉลยใช่ไหม
ไม่ใช่แม่อยากรู้ในฐานะคนเฉลย
หนูว่าใช่
ข้อเดียวเองนะ มาแม่ดูเฉลยก่อนนะคะ อุ้ยตายละเอียงนะคะเดี๋ยวนะ โอ้ถูกจริงๆด้วยค่ะ
โอ้โห
เขาเรียกเรื่องอะไรคะ
ถูก ซากุระการ์ดแคมเจอร์นะ
ถูกต้องนะคะ เป็นเรื่องแรก
เก่าแล้ว
เป็นเรื่องแรกที่ลูกสาวดูแล้วก็ติด แม่ติดด้วย
อ่า อ่า
แม่ก็จำได้ค่ะ
เก่ามากเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ
รูปที่สองค่ะ
คงมีแต่คิ้ว อ้า
อ่า
อ้าปากด้วย
ฮารุฮิ จากอะไรนะ เอออะไรนะ เออ ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องก็ชื่อเขาละค่ะ
อ๋อก็ฮารุฮิ
ฮารุฮินี่แหละค่ะ
เดี๋ยวขอโทษค่ะ หัวเราะดัง แม่เฉลยแล้วนะคะ
ถูก
ถูกต้องค่ะ โอ
ซูซูมิยะฮารุฮินะคะ
้ยเขาเขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักร้อง
ไม่ใช่นักร้องหรอกก็แค่ตอนเดียว
เหรอ
ลองแค่ตอนเดียวแต่
ใช่
ดังดัง
ดัง ดังยาวเลย
แต่เพลงอะดัง
ฉากนั้นดังมากเลยค่ะ แม่รู้จัก
นี่จะหมดแล้วนะคะเนี่ยเพราะคุณเล่นเอาแค่ห้ารูป
โอ้ยสง สงสัยสิบรูปไปแล้วกัน
อันนี้เป็นรูปครึ่งทางนะคะ
ไอ้
อ่า
รูปที่สาม
ยาวไป
เออ
เรื่องอะไรคะ
เสี้ยวเดียวเสี้ยวเดียวค่ะ
อื ม
ถ้าคุณตอบไม่ได้
ผมสีฟ้า เห็นแล้วว่ามีผมสีฟ้า
เออ อายานามิเรอิวาเกเลียนเปล่า ไม่มั่นใจเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ผิดเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่อายานามิเลค่ะ
อ่า
อ้าว
แป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห นี่ถ้ามีผู้ใหญ่มาดูคลิปนี้นี่เขาต้องอึ้งเลยว่าหนูรู้จักได้ไง
เปล่าป้าแค่ได้ยินป้าเคยพูดแต่ไม่เคยดู
โอ้แม่ดูคำตอบแล้ว ขอแอบบอกว่าเรื่องนี้เกินคาด
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องนี้ลูกสาวดูตั้งแต่เล็กๆเลย
อ๋อ อ่ะขอคำใบ้นิดนึง
อ่ะ
เออพระเอกเป็นหมาค่ะ
ฮะ
คาเมนไรเดอร์ไฟท์
ไม่ พระเอกเป็นหมาค่ะ แล้ว
มีเรื่องแนวนี้ด้วยเหรอ
แล้วแม่ก็ชอบดูเรื่องนี้ เพราะว่าลายเส้นสวย
พระเอกเป็นหมา
ถ้าหนูจำได้แม่จะบอกว่าเรื่องนี้มันมาก
พระเอกเป็นหมาเหรอ หนูเคยดูแล้วใช่ปะ
ค่ะ
เคย
เก่าไหม
หนูดูสองภาคด้วย
เก่า
อินุยาชะ
สงสัย ถูกต้องนะคะ โอ้หนูหนูผิดไปข้อหนึ่งแล้วนะ
จริงๆมันต้องจิ้งจอกหรือเปล่าหมาจิ้งจอก
ก็หมาไงก็หมาไง
ก็หมาไงแม่พูดแค่หมา
โอเค
<laughs> หัวเราะขอโทษค่ะ หัวเราะเยาะ
อ่ะต่อ
นี่มันหนังเก่ามากเลยนะคุณ
ตกลงอันนี้ให้ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
เขาผิดค่ะ
อ่ะต่อ
อ๋อ
มันเป็นหนังเก่า
ผิดไปหนึ่ง
ผิดไปหนึ่ง
มากเลย
แล้ว
อ่ารูปที่สี่ค่ะ
เดี๋ยวรู้สึกว่าแม่จะรู้จักหมดเลยนะ
นั่นน่ะสิ พร้อมไหมคะ
ต่อต่อ
พร้อมค่ะ รู้สึกแม่
อ๋ออันนี้ไง
โอ้ยนี่ง่ายเหลือเกิน
โจลูโนโจบาน่าโจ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 
ภาค
อ่าภาคอ่า
ภาคไทย
โกลเด้นวินเนาะภาคห้า
ใช่เหรอ
ใช่อยู่แล้วผมจำได้
เดี๋ยวแม่แอบดูเฉลยก่อนนะคะ
จริงๆเมื่อกี้เหมือนจะดูแล้วไม่ใช่เหรอ
โจโรโน โจบาน่า โจโจ
เย
ถูกต้องเง
ลายเส้นมันเอกลักษณ์ขนาดนี้ง่าย
เอกลักษณ์ของโจโรโน่คือ
อ๋อ มีรูมี
มีมีโดนัทอยู่สามก้อน
มีรูหนอนอยู่สามลูก
อ่ะต่อเร็วป้าต่อเลยอ่าคาเนกิเคนโตเกียวกูล
ฮะ
อ๋อ ใช่เหรอ
หนูว่าใช่
ไม่เขาเพิ่งดูไป
อันนี้ผมขาวนะ
หนูว่าใช่อ่ะ
ผมขาวมีหลายคนนะ
หนูพูดว่า
คาเนกิเคน
ต่อด้วย
โตเกียวกูล
ถูกต้องนะคะ โอ้
เย
อ่า
้
ไม่ผิดเลย ถ้าทาง
ผิดไปแล้วหนึ่ง
อ่า
ห้าผิดไปหนึ่ง
อ่า
หกเนี่ยจะผิดก็ได้ อย่าพูดเลยป้า โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห อันนี้ง่ายเห็นเห็นจะงอย
มาเสี้ยวเดียวง่ายมาก
อ๋อ
ผมนี่รู้เลยว่าใคร
เขาผิดแน่นอน เพราะว่ามานิดเดียว
ถูกแน่นอน
เหมียวว่าผิด
เด่นชัด
เพื่อนว่าผิดเปล่า
เคนเอ้ยแป๊บนึงคือดาบพิฆาตอสูรนี่จริงๆมันมันดาบพิฆาตอสูรอะไรนะกลัวบอกชื่อผิดอะ
กลัวบอก
กลัวบอกชื่อผิดนะ
เดี๋ยวคุณแม่แอบหัวเราะ
เคนเออ
แต่มั่นใจว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรชัวร์
ใช่ชวนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ผิดเรื่อง
ใช่แต่ว่าชื่อเนี่ยไม่มั่นใจเท่าเพราะคือชื่อแบบกลัวพูดผิดคำแรก
เอาเอา
เออเคน
จะใบ้หรือเปล่าคะคุณ
ฮาริมะเคนจิ
ไม่เออ
เดี๋ยวแอบดู
เคียวจูโร่
ขอแอบดูหน่อยนะคะ ในฐานะคนเฉลย
มั้ง ปะ
เอาชื่อที่มั่นใจว่ามาชื่อหนึ่งค่ะ
เคียวจูโร่
โจลูโน่มันอันที่แล้ว
เคียวไม่ใช่เคียวเคียวเคียวจูโร่จำชื่อไม่ค่อยได้อะดาบพิฆาตอสูรเพิ่ง
ชื่อเล่นมีไหมเอ้า
เรนโงคุเออจะไปแล้วเรนโงคุ
โอ
อันนี้ก็คือ้คุณเรนโงคุ
ถูกต้อง
อ่า
เขาเป็นเสาหลัก
เขาใช่เขาเป็น
ใช่
แล้วมีพลังสีแดง
เสาหลัก
ไม่ใช่สีแดง
ละ เป็นเพลิงเป็นเพลิง
เป็นพระเพลิงอ๋อ
ค่ะ
อืม
ต่อเถอะป้าขอร้องค่ะ
เดี๋ยวไปเรื่องอื่นแทน
ต่อไปอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้ง่าย
อันนี้มาเสี้ยวเดียว
อันนี้ง่ายเลยเหรอ
ใช่ลูลูท
อ้า
ลูลูด
ได้ยังไงคะ
โค้ดกีอาร์ตอันนี้คือสุดยอดในเรื่องนี้
ไม่แค่แบบเสี้ยวเดียวเลยนะตาข้างเดียวเอง
แต่อันนี้ อ่าผมก็ปิดหมดนะ
โอ้ ง่ายมากอันนี้
ไม่คิดว่าเป็นตัวอื่นเลย จากเรื่องอื่น
ต้องใช่เลย
แม่ แม่รู้แล้ว character ของลูลูนี่เขาตาเขาจะเสี้ยวเดียวแล้วมีผมจะงอยแปะ
เปล่าไม่ใช่อ่าเรื่องนี้คือชอบที่สุดไงมันเลยจำได้
แค่เห็นเสี้ยวเดียวก็จำได้คุณ
อ่าถ้าไม่ใช่ก็หน้าแตกหนักมากอ่ะ
แม่ขอเฉลยเลยค่ะปากนี่แบบสั่นมากเลย
อ่า
อุ้ยตายขอเปิด
หนาวเหรอคะรีแอร์ไหมคะ
เออ
ไม่ค่ะ อยากจะเฉลยเรื่องลูลูทค่ะ
สักทีเลยค่ะ ไม่โคกิอาร์ต
ฮะ
เฮ้ย ขอโทษ
อ่านชื่อตัวละครไม่ชื่อเรื่องซะแล้ว
อ่านผิด ตาลายค่ะ
โอ้ย
โอ้จริงๆ
นั่นถูก
อ่า ถูกค่ะอุ้ยตายแล้วหน้าแตกค่ะ
โอ้ยเมย์
อยากเฉลยมาก
เอออันนี้ล็อก
เออ โอ้ย เรารู้แล้ว
ล็อกเหรอล็อกกะเหรอ แบงค์ดีม
เรารู้แล้ว อ๋อจำผิดค่ะป๊าคนละเรื่อง
อะไรคะ อ้าวตึง
เอ้าล็อกเหรอ
แม่ไปจำเป็นอะไรเนี่ย
ล็อกกะล็อกกะเหรอแบงค์ดีม
คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบ
อะไรอีคะเนี่ย
แบบพูดได้ไหม
เอาพูดเลยค่ะ
เสียงไร้สาย
ไม่ใช่รักไร้เสียงเหรอคุณ
เอ้ ยเอ้ยใช่ใช่เฮ้ยพูดผิดพูดผิดแม่พูดผิดอ่ะจำผิดเรื่อง
โอ้ยตายตาย
เดี๋ยวขอโทษจำผิดเรื่องค่ะ
เสียงไร้สายที่โทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
โอ้
จำผิดเรื่องแล้วแต่แล้วไม่ได้เล่นมุกนะคะ
โอ้
อันนี้ไม่มุกนะคะอันนี้มุกสดนะคะพาดสด
เดี๋ยวออกนะคะ ขอร้อง
โอ้
อายค่ะ
ตอบ
ตกลงคือรักไร้เสียงนะคะ
ไม่ใช่แบงค์ดีม
อ๋อแบงค์ดีมหนูตอบว่า
แบงค์ล็อกกับแบงค์ดีม
อ่าถูกต้องนะคะ
โอ้ยแม่
นี่ขนาดจำไม่ได้
จำ
คนเฉลยนี่เพี้ยนหมดเลยนะ
แล้วแล้วเรื่องที่แม่พูดล่ะ
ร่างไร้เสียงเรื่องนี้ดีซึ้ง
ซึ้งนะคะ
รักไร้เสียง
ใช่
เมื่อกี้แม่พูดอะไรปะ เสียงไร้สาย เสียงไร้สาย ถล่มทลายค่ะ ยอดไลค์เอามา
โอ้ย ต่อ
อ่ะต่อนะคะ
อ่า
มีแค่ฟัน
อ่าอ๋อจำได้แล้ว
มี
มีไฟมีไฟหรือเปล่า
มิไม่มิโดริยะอิซุคุมาฮิโร่คาเดเมียคุ
มิโดริยะนี่ใช้ไอตัวที่วิ่งเร็วๆป่ะ
ไม่ใช่เลย
แล้วมิโดริยะนี่ใครอ่ะ
ก็พระเอกของเรื่องไง
พระเอก
ใช่
ที่ได้พลังออไม้ออฟวันมา
ออฟอวัน ใช่
ถูกป่ะปะ
ถูกต้องนะคะ
เอ
เออ
อีกชื่อหนึ่งชื่อเล่นเขาชื่อว่า
เด็กกุ
อ่า เดกุไม่
เอ
อ้าวมาเซียวเดียว
อรูปนี้
นี่ดุดุ
อันนี้ดุเลย
ดุของจริง
หนูเคยดูแล้วใช่ป่ะป้า
ทุกเรื่องที่เอามาคุณเคยดูหมด
อืมเรื่องนี้ไม่คุ้นเลย
เขาชอบไหมเรื่องนี้
เขาชอบ
อ้าว คุณชอบด้วย
เป็นเป็น
อืม
top five ที่เขาชอบเลย
top five ด้วย แววตาดู
ใช่
คมคุมเข้ม
เอาจริงเอาจัง
เอา
เอาจริงเอาจัง
หนูเคยเออเรื่องนี้นี่แบบ
ดุดัน ดุไม่เรียบร้อย
แต่ดุดันอ่ะ
เออ
ห้าวหาญ
เออ
ใช่
ชาญชัย
ไม่รู้สิ
ใช่
แล้วก็ข้างไคล้หลงไหล
เก่งกล้าท้าทาย
ข้างไคล้หลงไหลผู้ชาย
บอกปุ๊บก็รู้เลยมาคำเนี้ย
นี่นี่
เออ Attack on Titan หรือเปล่า
อ้าวคิดว่าเป็น
มิ
Attack on Titan
มิคาสะ
มิคาสะ
อืม
ทำไมถึงคิดว่ามิคาสะคะนี่หน้าโหดมากเลยนะ
ต้อง
ก็มิคาสะเป็นผู้หญิงที่ดูเก่งที่สุดในเรื่อง
คะ แล้วไม่คิดว่ามันจะเป็นผู้ชายเหรอแววตาอย่างเงี้ย
ไม่แต่แม่ดูแม่ก็คิดว่าผู้ชายนะป๊า
เฉลยเลยป้า
ใช่
อ่า
มันดุอ่ะ
ก็ตัดไปแค่นี้
ยังดุค่ะ
ไม่แล้วเขาตัดผมแล้วด้วยไง
ใช่
ไม่นี่
แล้วเขาก็
ดูจากภาพแล้วซีซั่นไหนคะ
อันนี้คิดว่าน่าจะซีซั่นไม่หนึ่งก็สะไม่ไม่หนึ่งสองมันต้องไม่ใช่ซีซั่นสี่อะเพราะลายเส้นไม่ใช่
ไม่แล้วอะไรที่ทำให้นึกถึงมิคาสะ
โอ้
โอ้โหแม่ใบซะขนาดนั้น
ใช่
อ้าว <laughs> ลูกก็ถูกอีกแล้วนะคะ
อืมอ่ะต่อเลย
อ่าโอเค
ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ
ป้า
ไม่ใบ้แล้วนะคะ
โอ้รูปนี้ไม่ต้องใบอะเปิดมาก็รู้เลย
อืมโอ้ยง่ายยากามิไลท์เดธโน้ต
จริงเปล่าคะ
ถูกไหมคะ
อ่า ถูกต้องค่ะนี
ง่ายขนาดนี้
อ่าไฮไลท์นะคะ
่
อ่า
หรือคือ
เดดโน
ยังรอ
คิล่า
คีระ
เดดโนตเรื่องนี้ก็หนุกเลย
หมดแล้ว ผลงานถือว่าใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
สำหรับคลิปแรก
ผิดไปข้อเดียวเอง
แล้วอย่างนี้เรา
โอ้แต่ก็ใบกระจุยเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะก่อนสุดท้ายเนี่ย
เป็นไงคะสิบสิบรูปที่คัดมาให้
สนุกไหม
ก็ถือว่ากลางๆไม่ยากไม่ง่าย
เอาอันนี้เราคัดเฉพาะตัวเด่นไงเพราะเห็นมันเป็นคลิปแรก
อืม
ไม่เหงื่อ
ไง
ใช่
ออกเต็มเลย
ว้าอืมอืม
ตื่นเต้น
เดี๋ยวถ้ามีคลิปสองเดี๋ยวเราจะเอาพวกตัวรองๆ
ได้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 
ใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ช่วยแบบว่าคอมเมนต์เลยค่ะว่าชอบหรือจะไปทางไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศข้างนอกเราไปถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ
ค่ะอ่าค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง
ค่ะ
ทำกันที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ยังไงต่อคะ
ก็แค่นี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปที่แฟนเพจอันนี้ก็ได้นะคะแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย